สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์พื้นที่ที่เราจะมาเรียนรู้และแชร์ทักษะที่นำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ เราก็จะมาพูดถึงการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพในการเจรจาต่อรอง ซึ่งเป็นทักษะสำคัญที่ช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายในหลากหลายสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงาน การซื้อขาย หรือแม้กระทั่งการตกลงเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันค่ะ ถ้าคุณอยากเรียนรู้การพูดและการเจรจาให้ได้ผล และสามารถนำไปใช้ได้จริง ต้องไม่พลาดการรับฟังต่อไปนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูว่าทำไมการเจรจาต่อรองถึงสำคัญ การเจรจาต่อรองไม่ได้หมายถึงการพยายามต่อรองผลประโยชน์เท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคู่สนทนาค่ะ การเจรจาที่ดีช่วยให้เราได้สิ่งที่ต้องการในแบบที่ทุกฝ่ายพึงพอใจ ได้แก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ได้รักษาความสัมพันธ์ระยะยาวที่ดีได้ ลองนึกดูนะคะ ในชีวิตประจำวันเราเจรจาต่อรองอยู่ตลอด เช่นการขอขึ้นเงินเดือน การต่อรองราคาสินค้า หรือแม้กระทั่งการเลือกสถานที่กินข้าวกับเพื่อน ดังนั้นการเรียนรู้วิธีสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพในสถานการณ์เหล่านี้ จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก การสื่อสารที่ดีในการเจรจาไม่ได้ขึ้นอยู่กับการพูดให้ชนะ แต่ขึ้นอยู่กับการสร้างข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายรู้สึกพึงพอใจ ต่อไปนี้จะเป็น 5 หลักการสำคัญที่อยากจะมาแบ่งปันนะคะ อย่างแรกคือการเตรียมข้อมูลให้พร้อม ก่อนเริ่มการเจรจา คุณควรที่จะเตรียมข้อมูลให้พร้อม ศึกษาสิ่งที่ต้องการและคาดเดาว่าอีกฝ่ายเนี่ยต้องการอะไร เช่น ถ้าต้องการต่อรองราคาสินค้าก็ควรที่จะรู้ราคาตลาดเบื้องต้นเพื่อจะได้ต่อรองอย่างมีเหตุผล อย่างที่สองนะคะ เริ่มต้นด้วยท่าทีที่เป็นมิตร การเจรจาที่เริ่มต้นด้วยบรรยากาศที่ดีมักจะจบลงด้วยผลลัพธ์ที่ดีเสมอ อย่าลืมใช้คำพูดและน้ำเสียงที่สุภาพ เช่นการขอบคุณที่อีกฝ่ายยอมมาคุยหรือการชมสิ่งที่เขาทำได้ดี เพื่อเปิดประเด็นด้วยพลังบวก อย่างที่3 ฟังให้มากกว่าพูด การฟังอย่างตั้งใจช่วยให้เราเข้าใจความต้องการและมุมมองของอีกฝ่ายได้ดียิ่งขึ้น ลองถามคำถามเพื่อแสดงความสนใจและสะท้อนสิ่งที่เขาพูดกลับไป เช่น ถ้าดิฉันเข้าใจถูก คุณกำลังจะบอกว่าใช่ไหมคะ การฟังที่ดีเป็นเครื่องมือสำคัญในการเจรจาที่มีประสิทธิภาพ อย่างที่ 4 ค่ะ การใช้คำพูดที่เน้นความร่วมมือ แทนที่จะพูดว่าถ้าคุณไม่ยอมเราก็คงคุยกันไม่ได้ ให้เปลี่ยนเป็นเรามาหาทางที่ทั้งสองฝ่ายพอใจทำร่วมกันดีกว่าค่ะ คำพูดที่เน้นความร่วมมือทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกเปิดใจแล้วก็อยากหาทางออกร่วมกันนะคะ อย่างที่ 5 ควบคุมอารมณ์และพูดด้วยเหตุผลค่ะ อย่าปล่อยให้อารมณ์ครอบงำการเจรจา หากคุณรู้สึกว่าคุยแล้วเริ่มเครียดเกินไป ขอเวลาพักก่อนแล้วกลับมาคุยใหม่ด้วยเหตุผล สิ่งสำคัญคือการเจรจาต้องเป็นเรื่องข้อเท็จจริง ไม่ใช่อารมณ์ ต่อไปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสถานการณ์ที่นำไปใช้ได้จริงนะคะ เพื่อที่จะเห็นภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้รู้ว่าแต่ละเทคนิคเนี่ยนำไปใช้ได้ยังไง อย่างแรกคือการขอขึ้นเงินเดือนกับหัวหน้า สมมุติว่าคุณต้องการขอขึ้นเงินเดือน ให้เริ่มต้นด้วยการเตรียมข้อมูลเช่นผลงานของคุณในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรบ้าง จากนั้นก็เริ่มต้นด้วยท่าทีที่สุภาพ การพูดด้วยข้อมูลและน้ำเสียงที่มั่นใจช่วยหัวหน้าเนี่ยเห็นความสำคัญของคุณมากขึ้นด้วยนะคะ ตัวอย่างที่ 2 คือการต่อรองราคาสินค้าในตลาด ลองนึกภาพว่าคุณกำลังซื้อต้นไม้ที่อยู่ในตลาด คุณอยากได้ราคาที่ถูกลง การพูดด้วยน้ำเสียงที่สุภาพ และเสนอราคาที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้ ช่วยให้เจรจาเนี่ยได้ผลสำเร็จค่ะ สุดท้ายนี้การเจรจาต่อรองไม่ใช่เรื่องของการชนะหรือแพ้ แต่เป็นเรื่องของการสื่อสารเพื่อสร้างความพึงพอใจร่วมกัน อย่าลืมว่าการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพเกิดจากการฟัง การเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย และการนำเสนอด้วยเหตุผล พร้อมทั้งท่าทีที่เป็นมิตร ลองนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ